นี่ครับ ถึงแล้ว Wine Camp โหแต่ สิบเอ็ดโมงแล้ว ยังไม่มีใครเอาเต็นท์ออกเลยดู วันนี้วันอาทิตย์นะ ไม่มีใครเอาเต็นท์ออกเลยอะเดี๋ยวลองเดินดูก่อน โหวันนี้ร้อนจริง ประมาณนี้เดี๋ยวผม เดินแล้วถ่ายรอบลานให้ดู ไป นี่ครับกลางเสร็จแล้วของผมอยู่ตรงนี้ จุดน้ำตก ฐานที่สอง วันนี้วันอาทิตย์นะครับบ่ายโมงก็ คนเริ่มมาทยอยกลางมีตรงนู้นข้างหลังหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นอีกสามโอ้วันอาทิตย์ไม่คิดว่าคนจะเยอะ นี่ของผมวิลเลจหกจุดศูนย์สองกลางครั้งแรกอ่ะ นี่ดูข้างในหน่อย ใส่เตียงห้าฟุตได้แล้วก็มี เนื้อที่วางของนิดหน่อยถือว่าดีครับ ทาร์ปตัวเดิม นี่ นี่ครับห้องน้ำ นู่นเต็นท์เราอยู่นู่นเห็นไหม หลังเต็นท์เห็ดนู่น อ่ะไปดูห้องน้ำดีกว่า ไม่ค่อยไกลนะผมกลางข้างหลังอ๋อมี น้ำยาล้างจานมีฟองน้ำเก่าๆโอ้อันใหม่อยู่ตรงนู้น ห้องอาบน้ำครับ ล้างมือ เดี๋ยวดู น้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ แรงไหม โอเคอยู่นะครับเนี่ย อ๋อดีครับเป็นเส้นดี ดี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  ห้องน้ำก็สะอาดครับ อ๋อขอโทษขอโทษ นี่ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชายตรงนี้ I'm sorry แต่ไม่มีคนอยู่ครับไม่เป็นไรให้จุดสูบบุหรี่ครับ อ่านี่ห้องน้ำชายห้องน้ำชาย น่าจะเหมือนกันครับ pattern เหมือนกันแหละผมว่านี่ด้านฉี่อยู่ข้างหลัง ห้องน้ำตรงนี้ อ่า pattern เหมือนกัน อืม แรงนู่นสุดนู่นเลย โอเค เนี่ยโหเอากลางตรงนี้เลย เข็นมาไกลหน่อยแต่ว่าสงบสุขนะ นี่ เป็นไงพี่คิวห้องน้ำดีปะ
ก็ดีนะ
ใช้ได้นะ มีน้ำยงน้ำยาล้างจานให้ด้วย นี่ ผมกางตรงนี้เลย ไปเดี๋ยวไปรีวิวเต็นท์ให้ดูดีกว่าไป งานน้ำดีปะ นี่
เนี่ยทางนี้เป็นหัวแตกเนี่ย
<laughs> น้ำไม่ลึกนะครับอย่าเผลอพุ่งลงไปครับ น้ำไม่ลึกนี่ครับมี ตรงนู้นอีกแก่งหนึ่งตรงนี้แก่งหนึ่งแล้วก็ ยาวๆครับ แล้วอีกแก่งหนึ่งสามแก่ง ผมว่าวันนี้วันอาทิตย์ครับคนไม่ค่อยเยอะชิวๆ มีปลาด้วยครับ กระสูบกระสูบผมตกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปแยกไว้ โอ้ยเอ้ยเกือบ
หน้าฉันตก ดีฟอร์พุดดี้ลงไปของต้มแซ่บเริ่มจาก อุ้ยเนยหมูนิ่มเลยอ่ะ แล้วมันก็จะเหลือ
นี่ครับวิลเลจ หกจุดศูนย์ กลางครั้งแรกเพิ่งซื้อมา นี่เข้ามาก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมเปิดหน้าต่างเลย ผมเปิดหมดทุกบานที่เปิดได้ นี่ ก็แขวนพัดลมผมสูง ร้อยเจ็ดสิบห้า เหลือๆเลย แล้วก็มีเนื้อที่ วางของด้วยนะครับตรงนี้ มีช่องใส่ของนู่นตรงโน้น แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ถือว่าโอเคครับเต็นท์ใหญ่ใส่เตียงห้าฟุตนี่ห้าฟุต the best way
นอนมุดเข้ารูตูดมึงแน่
แจ๋ว
นี่ตอนเช้านะครับโอ้โหกลับแล้ว ที่นี่ดีนะผมว่า น้ำเย็นด้วยนี่นี่นี่มีนกกระยางเลย มารอสวบปลาปลาเยอะครับตัวเล็กๆ อำลาไปด้วย ซีนนกกระยางบินไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม